สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ห้างคลองถมเซ็นเตอร์นะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศคลองถมเซ็นเตอร์ แล้วก็ตลาดคลองถมรอบๆ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ ไปค่ะ ไปทางนู้นก่อน ขวามือ สกูตเตอร์ไฟฟ้า ไม่มีกระทะ มีไฟ ให้มี เค เอฟ ซี ด้วย ไปทางนี้ก่อนเนาะ เลี้ยงกาแฟ สนใจไหม
จะดีเหรอ
<laughs> ร้านเครื่องเสียง เอ้ยเอ้ย ไอ้ที่ที่หนีบ ไฟที่หนีบหนีบที่มันหักอ่ะ เดี๋ยวหาซื้ออยู่
น่าจะมีอยู่
ไปล้างรถแชมพู
เออ
อืม ชามัวดูดน้ำ พวกเกี่ยวกับรถยนต์ คือไฟมันแวบเลย คือไฟมันกระพริบ <laughs>
น่าจะ
ไอ้ มีพัดลมมันก็
เออ
เอ้ย น่ารัก เมื่อชาร์จแบตเนอะ
น่าจะใช่ ไปนั่นเต็มเลย
ไฟไฟ ลำโพงสวยอ่ะ
เออมีไมค์เขาเรียกว่าไมค์นั่นนะนะไมค์บลูทูธอะ ลำโพงติดอยู่กับไมค์ คาราโอเกะไมค์คาราโอเกะ
ไม่ลูกตกใจหมด เครื่องเสียงนะ เอ้ยเอ้ย <laughs>
เออใกล้สงกรานต์แล้วไง
เออ เอาสักตัวไหม
เอาไปทำอะไร
<laughs> เต้นตอนสงกรานต์ ในกล้องวงจรปิด ฮะ ช่องนี้เขาจัดใหม่นี่ เนอะ เออ เขาไปดูกัน แอร์เย็นด้วย เออ
โอ้ยที่ติดรถเต็มเลย
นี่ไง เออ เพิ่งจะซื้อไปเองเหรอลุงเยี่ยมก็ไปดูที่นี่ก็หมดเรื่อง ซื้อใหม่เลย
นะ
มีให้เลือกเยอะ เต็มเลยข้างใน ถูกด้วยนะที่เนี่ย ตุ๊กติ๊บปลั๊กไฟเว้ย
อุปกรณ์ไฟเต็มเลยหมดเลย
เออ เครื่องมือช่างก็เยอะ
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ จออะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
ติดรถเหรอ
ไม่น่าใช่
เอ้ยเจ๋ง ไปติดรถเด็
ซื้อมาก็ต้องไปหาช่างติดอีก ติดเป็นที่ไหนอ่ะ
ยูทูบ
อ่า
ตอนนี้เขาจัดใหม่เนาะไม่เคยมีกว้าง เครื่องกรองน้ำ พัดลม พัดลมเต็มเลย
เครื่องกรองน้ำก็มีเลย เอ้ย
เออ
นี่ไงกล้องติดรถ
เดี๋ยววนทางทางนี้ก่อน กล้องวงจรปิดนี่ก็มีนี่ ติดรถยนต์ อืมอุปกรณ์ประดับยนต์ทั้งนั้นเลย ไอ้ ข้างในก็ ของก็ประมาณคล้ายๆกันแหละแต่มันจะแคบๆนะ ทางเดินแคบ ไฟ
ตอนนี้คนไปไหนหมด
โซนนี้เขาแบ่งครึ่งเลยนะเหมือนเขาจัดใหม่นะข้างหลังอยู่ตรงนู้น ที่เราเคยเดินอยู่นู่น เจ๋งอะ
ได้ไหมนะ กรอบแจก็
เออ ดูฝั่งนี้ไหม อ๋อมันโผล่ตรงกลางอะเนอะตรงนู้นก็ข้างหน้า ไปไหมเดี๋ยวจะวนทางนี้
ตอนนั้นข้างหน้าแสดงว่านี่ข้างหลังนั่นแหละ
เออ
เออ
อะไรวะ
อะไรวะ
<laughs> มาดูเรื่อยๆของเยอะ เนี่ย บอลไฟ เอาไว้ในห้องนอนเนอะ เปิดในห้องนอนเนอะ อะไรอ่ะ
เฮ้ย
คืออะไรวะ แม่เหล็กเหรอ
เนาะ
เฮ้ย
แล้วมันมีอะไรซ่อมไหมถ้าปากผมยุบอ่ะ คือถ้ามีปัญหาอะไรยกมาหาพี่ได้เลย
โอ้โห นี่ลูกน้ำยานี่ ไล่หนู <laughs> เครื่องมือช่าง
ลองขับได้ลอง
นั่งขี่อ่ะ
อืม
นั่งได้ด้วย
ตัวแฮนด์มันเอาขึ้นได้อีก
ใช่แฮนด์ก็ขึ้นได้ตัวนี้ก็ขึ้นได้
ถ้าเป็นอย่างนี้เอาขึ้นห้องได้เนาะ
มันไม่ต้องดูถ้าเราเป็นตัวนี้มันไม่
อืม
เอาไปชาร์จแบตได้เท่าไหร่วะ
ต้องดูแลอะไรเยอะนะ มันเป็นยางตันเราก็แค่สูบอะไรเขาเรียกอะไรชาร์จแบตอย่างเดียว คอยคอยดูแค่แค่ตัวแบตเตอรี่เขาอย่างเดียว เพราะแบตเตอรี่เหลือกี่ขีดแค่นั้นเองเพราะว่ารุ่นนี้ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะมันเป็นยางตันแล้วมันจบ
น่าขี่
เออ แล้วเอาขึ้นลิฟต์ขึ้นห้องได้นะ
ไม่เอาขึ้นกว่าสองพันเนี่ย
ก็ห้าพันกว่าบาทแปดพันกว่าบาท
ห้าพันเจ็ด แล้วอันนี้เท่าไหร่ได้แปดพันเท่าไหร่แปดพันสาม
ได้ประมาณนั้น
แปดสามว่าห้าเจ็ดต่างกันเท่าไหร่วะ
ดูเสียง
ครับพี่ แปดสามกับห้าเจ็ดสามเท่าไหร่
อุปกรณ์ทำหนีบผม ไดร์ผม กางเกง ถ้าก่อนไม่จักรยานไฟฟ้า ไม่ถึงหมื่น เสื้อขาว
ไปขับดิขับไปทำงาน
ไอ้ ของเล่น ตอนนี้ไงต้องมาซื้อวันพระ
ไม่รู้กูไม่เล่น
<laughs> เฮ้ย
กูไม่เล่นกูไม่เล่น
เฮ้ย เลวจริงๆ นี่ไงนี่ไง มาวันโกนก็ได้นะ
มันคืออะไรอ่ะ
ก็คือพวงมาลัยไง
พวงมาลัยอ้าวก็พวงมาลัยรถไม่ใช่เหรอ
รู้สึกไปไว้ฟัง <laughs> อะไรวะเนี่ย เละเทะไปหมด นาฬิกา โอ้ยตรงนี้ร้อนนะมันไม่มีแอร์เหมือนข้างใน
ไอ้น้องซื้อไอติมจากไหนวะ
เออ ถามน้องด้วย เครื่องคิดเลขเต็มเลยค่ะ
ต้องการไอติมมาก
เออ นะซื้อผ่านนะ เฮ้ยเนี่ย เครื่องช่าง โอ้ มาสั่งลาซาด้ามาร้อยกว่าบาท
อาจจะพูดดัง ผมไม่ได้ออกจากตรงนี้
<laughs> อืม ลำโพงเครื่องเสียงเยอะมาก ฝักบัว อืม อืมก๊อกน้ำ ก็ฉาย วนออกมาตรงนี้แล้ว ไปดูข้างนอกไหม
ไปดิ
หึ อ๋อซื้อของ นาฬิกา
หืม
อะไรอ่ะ power bank เหรอ
อืม
ไอ้
ไม่เสลอ เสลอพริก
เอาไหมยี่สิบห้าบาท
ไม่เอา ไม่เอา
อุ้ยอุ้ยอะไร
เฮ้ยหนู เฮ้ยถ่ายทางโน้นเลย
มาจาก เออไม่รู้ มาจากไหนวะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากเลย
<laughs>
มันบุ๊บ
ตัวใหญ่มาก อืม เดี๋ยวเดินออกไปดูข้างนอกฟัง กระบอกกระบอกแก้วน้ำ ไอ้หนัง เอ วี
อุ้ย
<laughs>
โอ้โหเป็น
เนอะยังมีคนซื้อด้วยเหรอ
พวกนั้นไง อายุเยอะๆเนี่ย
เออ
เราชอบติดเขาเล่นไอ้นี่เว็บเล่นเว็บ
แมสเยอะนะหกห่อร้อย นี่ก็มี
เออ
แก้วน้ำ
ไปดูเดี๋ยว
อืม ถามไหมออกมาข้างนอก
ไหนอ่ะ
นี่ไง วันนี้ก็คลองถมเซ็นเตอร์ เรามาเดินข้างๆอยู่ <laughs> น่ารักรถ มีหนอนด้วย มีหนอนน่ารัก
เออ
เออ
เหลือที่สามสิบ
อืม อุปกรณ์ช่าง เอาให้หมึก หมึกเนี่ย <laughs> มีหนังนี่ ไฟ เดินข้างนอกก็จะร้อนๆหน่อยหนึ่งนะ พัดลม ปกหมู <laughs> น่ารัก
มาแล้วพี่ลดราคาแล้ว หมูทอง
หลอดไฟ ไอ้ขาที่หนีบไฟอ่ะ
เดินมามันยังไม่เจอ
เนี่ย มีไหม ช่วยดูให้หน่อย
ไม่มี
ก็จะซื้อถ่านไปด้วยนะเนี่ย ในนี้ที่กลางคืนก็ขายของเล่น อืม ซอยนี้ไงที่กลางคืนของเล่นมาขายเนี่ยเริ่มมาแล้ว เออ
อ๋อตอนนี้จะเป็นตอนคืนเหรอ
เนี่ยเออเพิ่งจะเริ่มเริ่มจะมาวันนี้แหละเพิ่งจะจัดร้าน มาทางนี้ต่อเข็มขัด จะซื้อถ่านดีป่าวะ
รีโมทมีครับ
อ่า
เออ
ก็ซื้อมาดิ
นี่ไงนี่ไง
ดูได้ครับคุณ
แพ็คเท่าไหร่อะพี่
อ้าวเรียนกรมาขายของเว้ย
ได้
เอาอะไรครับ
อ๋อครับ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนั้นยี่สิบบาทครับ ถ้าตัวนี้ยี่สิบห้าอันนี้ก็ใช้ได้แล้วราคา
อันนี้ดีกว่าเหรอ
อันนี้จะดีกว่าสามห้า
อันนี้
สามห้าบาทนาอันนี้ยี่สิบห้า อันนี้สิบบาทครับ สิบสิบบาทเหมือนกัน
อันนี้ไหมที่ใส่รีโมทแอร์เล็กๆใช่ไหม
ใช่ครับไม่เอานี่ดีกว่าใส่รีโมทแอร์เนี่ยมันจะได้นานไม่ยี่สิบห้าบาท
เป็นเท่าไหร่
ยี่สิบห้าสามห้าห้าสิบบาทเฮ้ยหกสิบบาทครับ
หกสิบบาท
ขายไม่แพงครับ สี่ครับขอบคุณครับ
อ่า
อันนี้
ซื้อ
งานสมิธ
ซื้อไปแทงใคร
สองร้อยเก้าสิบ งานสมิธนะตรงตรงทิปเลยครับตัดตรงตัดเชือกได้นะอันนี้เราไม่ได้ไปทำ
ของมือสองด้วย ร้านเตาแก๊ส ของมือสองของเก่า ปะ อืมร้านเตาแก๊สมีครกด้วย <laughs> นี่รถลาก สามร้อยแปดสิบ อุปกรณ์เตาแก๊ส อืม
กินปะ
<laughs> ปูนะมีกุ้งด้วย กระทะ นี่แบบนี้เนาะปิกนิก
เออ
เจ๋ง พันเก้าร้อยแปดสิบ อุ้ยปลาเผาตัวเบลเลอร์เลย ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับบรรยากาศคลองถมเซ็นเตอร์แล้วก็ตลาดคลองถมรอบๆตรงนี้เนาะพามาอัปเดตดูบรรยากาศกันยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะเจอกันคลิปหน้า วันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ <laughs> เออ